นี่นะครับ วานไปเบียดกับเสามานะครับเนี่ยรอยเสาสีเสาติดนะครับเนี่ยดูเป็นรอยนะครับ นี่อีกนี่ เนี่ยครับอยู่ข้างๆรอยเยอะอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับน้ำยาลบ รอยมาลบกันนะครับลบรอยขูดนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นผลได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปหา search ในอินเทอร์เน็ตกัน สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง Ta aoi Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาทำนะครับลบรอยขีดข่วนนะครับ นี่ครับน้ำยาที่ซื้อมานะครับลบรอยขีดข่วนแถมผ้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลบรอยขีดข่วนกันนี่นะครับรอยขีดข่วนที่ผมโดนมานี่นะครับดูสภาพนี่ครับมีรอยอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้หน่อยนะครับเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวบีบน้ำยาเลยเนี่ยน้ำยา จะลองป้ายดูนะครับ น้ำยาลบรอยขีดข่วนยี่ห้อ S Max นะครับเดี๋ยวมาบีบกัน น้ำยาเป็นสีนี้นะครับเนี่ยสีครีมนะน้ำยา ป้ายไปดูดิออกไหมครับเนี่ย นี่ครับผ้าที่แถมมาให้เดี๋ยวลองเช็ดดูออกไหม ตึงตึงตึง นี่นะครับรอยเนี่ยยังติดอยู่เลยมันทาไป2 รอบแล้วนี่รอบที่2
นะครับเนื้อครีมเหมือนคาน่ากระป๋องแรกนะครับ
กลิ่นเหมือนกันเลย นะครับ ครับ ขัดไปเรื่อยนะครับลงน้ำหนักมือมาหน่อยจิกตรงที่เนื้อสีมันติด เพราะผมไม่ได้เป็นรอยลงลึกมากนะครับมันก็เลยสามารถที่จะน่าจะขัดออกได้ถ้าลึกแผลลึกเกินไปก็ ไม่น่าจะได้ครับนี่ไม่กินเนื้อสีนะครับครับก็จะมีด้านล่างเห็นไหมจุดนี้นะครับเนี่ย จะลงน้ำยาเลย ด้านล่างจุดนี้ลงน้ำยาไปก่อน นะครับ เนี่ยมีรอยดำๆด้วย นะครับ แต่ข้างล่างบุกข้างบนเนี่ยข้างบนเริ่มออกแล้วเนี่ย นะตอนแรกมีสีขาวๆมันออกไปแล้ว นะ เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่งเนี่ยตรงนิ้วผมเนี่ย เดี๋ยวลงแรงขัดหน่อยเน้นตรงที่สีติด นะครับเนี่ยตรงนี้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว ตรงนี้นิดนึงเนี่ย ไกลออกหมดแล้วลองน้ำหนักเยอะ เนี่ยสรุปว่าหลุดนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ น้ำยาไว้ให้นะครับใต้คลิปผมเลย นะครับ ในกรณีที่ ไม่กินเนื้อสีเข้าไปลึกนะครับสามารถขัดออกได้ถ้ากินลึก คงไม่ออกนะครับ นี่มาด้านล่างนะครับเนี่ยด้านล่าง ตรงนี้นี่ตรงนี้ด้านล่าง นะครับเน้นตรงจุดที่มันโดน ลงน้ำหนักมือเยอะๆนะครับ ข้างบนนี่สรุปออกนะครับออกเหลือข้างล่างนิดนึงตรงนี้นะครับ นิดเดียว เดี๋ยวผมจะถูให้ดู อีกสักรอบนะครับว่าจะหลุดไหม ไม่รู้มันกินเนื้อสีไปข้างล่าง สรุปว่าออกหมดนะครับเนี่ยไม่มีรอยแล้วนะครับเนี่ย ข้างล่างจุดนี้ไม่มีนะครับสรุปว่า เป็นอันออกนะครับเรียบร้อยนะครับลบน้ำยาลบรอยขีดข่วนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโปรดช่วย กดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Ta aoi ด้วยนะครับสวัสดีครับ